ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Cookie Run กันนะครับนี่ ผมก็ได้สัตว์เลี้ยงตัวใหม่จากอันนี้ครับเนี่ยอีเวนต์อัญเชิญเอ้ยอีเวนต์การเชิญเนี่ยผมได้สัตว์เลี้ยงมาใหม่ แต่ผมไม่ชอบไม่ใช้หรอกอืม โอเค วันนี้ผมจะมาหาเงินเพื่อจะอันนี้ เนี่ยเพื่อจะทำอันนี้เออแต่ผมไม่มีตังค์โอเคงั้น ก็มาหาเงินกับกับก็มาหาเงินด้วยกันกับผมเลยนะครับ let's go let it go let it go โอเค ใครอยากรู้ว่าผมเล่นเก็บเงินยังไงก็มาดูได้นะครับ หรือไม่ก็ดูคลิปคลิปก่อนหน้านี้คือคลิปโจรสลัดว่าผมเล่นแบบไหนครับ ตอนนี้คนฟิล์มเขาก็ เขาก็นั่งเล่นเกมอยู่นะครับ คนฟิล์มเขายังไม่อัดครับ คนฟิล์มเขายังไม่อัดครับผม ตอนนี้ก็ก็ถ้าเกิดลูกไปหนีเสียเลย จะก็จะกตีโบดิไปเดี๋ยวเอาไป โจโจเออ ในคลิปไอ้ไลน์ไอ้ไลน์ไฟเตอร์ไอตอนที่เสียที่จริงผมก็ลงตั้งแต่วันก่อนแล้วแต่ผมวันนี้ไปปรับ ส่วนตัวอืมผมก็เลยปรับให้เป็นสาธารณะแต่มันขึ้นมาวันเมื่อวานหรือเปล่าน่าเป็นวันเมื่อวานนั่นแหละเออ โหยทำเป็นท่าแบบนั้นอีกแล้ว อือฮึ ผมก็ดีใจมากนะครับที่ผมมีคนติดตามด้วย ผมคิดว่าผมคงจะไม่มีคนติดตามเยอะนะแค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว นี่เยอะสำหรับผมหรือเปล่า เออผมก็ดีใจนะที่มีคนกดให้ผมนี่โอ้โห เห็นทีนี่ ทำคลิปแป๊บ ต้องพูดแบบนี้ไว้ก่อน เข้าใจไหม เจะเฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเออโอ้โหกระโดดสองชั้นไปนะโหดเออ นี่ครับหนีได้เงินก็เยอะมากเลยนะ ใครอยากเอาแบบเล่นแบบผมก็ดูได้นี่ครับ ไว้มากดอัปเกรดครั้งแรกเป็นกำลังใจให้ผมด้วยอาซิมีอะไรสำหรับคนเมื่อกี้มกไปกันไป นี่ ติดไหมติดติด โน ขอไม่หายใช่ไหมโอเค ขอหายนี่ โอเคเล่นต่อไป เราจะได้อัพด้วยอัพแบบนานนะ โอเคใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรแล้วก็ก็บอกที่ด้านใต้คลิปของผมได้เลย นะครับแล้วผมไปอ่านแล้วผมอาจจะสนใจก็ได้นะครับ ตอนนี้คุณฟิล์มเขาก็เล่นเกมใหม่ครับ เกมมันเป็นเหมือนคล้ายโปเกมอน มันก็เป็นโปเกมอนแหละ เกมอะไรมอนเตอร์ไม่รู้ เออไม่สน ทีผมก็อยากว่าผมก็จะลองเล่นดูแต่ผมเล่นไม่ได้แค่นี้ เออเล่นเกมของเราไม่ต้องพูดเรื่องนั้นหรอกอืม อือแล้วผมลืมบอกไปนะครับ คุณฟิล์มเขาบอกผมว่าถ้าเกิดมีคนติดตาม ช่องของคุณฟิล์มสิบคนคุณฟิล์มเขาจะทำคลิปเสาร์อาทิตย์ทุกวัน สามสี่คลิปเลย แต่ผมไม่ได้บังคับนะ ใครที่กดติดตามก็กดได้ ช่องคุณฟิล์ม ผมไม่ได้บังคับนะย้ำอีกครั้ง กดกดหรือไม่กดก็ได้ ผมไม่ได้บังคับ อืมคุณฟิล์มเขาบอกว่าต้องมีกำลังใจแน่นอน ถ้าเกิดทำโอดิชั่นอะ เจ้าชิบเลย อ่าแป๊บนึงครับขออภัยด้วยครับ มีคนส่งไลน์มา น่าเป็นคนฟิล์มอะเล่นเกมมั้ง ติ๊กติ๊กติ๊กเบเดเบเดเดเบเดเบเด เจอไม่สิ้น อือหือ อือหืออ้าวที่ที่ที่ไม่หรือเปล่า ต้องเงิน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 อะไรวะ เนี่ยอะไรรางวัลครับ รางวัลตั๋วบัตรสุ่มพิเศษ โจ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 ว่าไงสายย่า เฮ้ยเราอัพเต็มแล้วนะ เฮ้ยเราอัพเต็มแล้วทำไมเราไม่ได้ หรือว่าเราอัพเต็มแบบว่าก่อนนั้น ติ้ง ติ้ง ได้เก็บศูนย์ เมื่อวิ่งด้วยความเร็วแสงความเร็วเพิ่มขึ้นห้า โอ้ยเนี่ยผมอยากได้ตัวนี้มากครับ จอมเวทแฟรี่เทลเว้ยคุณกุ๊กกี้แม่มด จะเอาไว้ทำคะแนน ตอนนี้ต้องหาเงินเพื่อ อัปเกรดอีกไอเทมเพิ่มคะแนนเวลาทำลายสิ่งกีดขวางก่อน กินมามีก๋วยเตี๋ยวไหมครับไปใช่ละ เธอเพียวพี่ไป จบ อืม เดี๋ยวผมทำคลิปเสร็จผมกินข้าวต่อแล้ว ซื้อไก่มาจะกินไม่หมด อัดคลิปก่อน อืมคุณฟิวก็แบบอยากว่าอยากให้คนแบบว่าเนาะ ให้คนเยอะๆแบบว่าดูเยอะๆหรือไม่ก็คนติดตามเยอะๆเขาจะได้มีกำลังใจแต่ผมขอแค่ แค่ไม่หนีจากผมก็พอนะคนที่ติดตามช่องผมอย่าหนีผมไปผมเศร้านะผมเสียใจนะถ้าเกิดหนีจากผมไป ผมนี่ร้องไห้แป๊บถ้าเกิดหนีผมไปผมร้องไห้นะ จะด่าแล้วก็ด่าได้นะครับ ขอแค่อย่าหนีจากผมไปก็พอนี่มันคำอะไรวะเนี่ย <laughs> พูดไปเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้เลือด ทวงตังค์ อืออือ อือนี่แนะนี่แนะ จึ๊บนี่แนะอือฮึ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  โอ้ส่งใครส่งมามันเรื่อยๆเลยก็ก็ไม่รู้หรอก หาตังหาตังคลิปนี้หาตัง หาตังอย่างเดียว <laughs> เงินเยอะมาก จบไปสิไหม อาจจะจุเกน อะไรครับเพื่อนเพื่อนเอ้ยผมจะไปดูเพื่อน นี่อ่าผมเริ่มปะนี่คือคนฟิล์ม เพิ่มเติมคือไข่เจียวนี่ครับเขาอันนี้ยังเหมือนเดิมตอนนั้นก็รับแล้ว ตึนตึน ตึน เก็บตังเก็บตัง เก็บตังหา หาตังเก็บตังเก็บตังหาตัง เออเดี๋ยวหาตังนั่นแหละเออ ตึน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  ตึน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  ที่จะไปสโตเฟนโนฟินตะปกลังเต็งคือกินกี่ปัง ตูจีโน ฮา ตาดีเก อืม อ่า อืม อืมจุดจึงดึงดึงดึงโต๊ะ ฉันอยากมีคนรู้จักให้มากกว่านี้เจอชื่อ โอ้โห ถ้าเกิดคลิปเอคลิปเอสิบซับถ้าเกิดไม่ดีก็ผมขอโทษนะครับผมไม่เคยทำแบบนั้นนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรดีผมพูดกับคุณไว้ก่อน แล้วขอบคุณไว้ก่อนที่มาติดตามผมเลย โอ้โห ผมนี่ดีใจก่อน นะครับ สวัสดีครับผมยังโสดนะครับ แล้วผมต้องกินไก่แล้วนะแค่พี่แล้วใครสั่งไม่ใช่ละ ติ๊กติ๊กดีกระโดดไปดูดูไปดูไปดูดูไปดูไปดูไปดู ไปดูกระโดดกระโดดกระโดดโชว์กระโดดโชว์โชว์ ไม่แน่ ระเบิดเชอรี่ ระเบิด เชอรี่ ตึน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  โอ้ยมันเริ่มเร็วขึ้นแล้ว กระโดดรอไว้ก่อนเลยนะ เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ลืมจังหวะต้องให้ โอ้โห ตัวมันตัวมันจริงมันนิ่มน้ำบางตีแล้วมันตมันกระตุกกระติกกระตีเมเต เป็นอะไรก็ไม่รู้ไป โอ้ยโอ้ยอ่า เมื่อกี้ได้แค่นี้เหรอเนี่ย ชิ อืมอืมได้ตังค์มาโรงเรียนแล้วเฮ้ยไม่ใช่ละ ตุ๊ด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  อ่า สวัสดีครับผมยังโสดนะครับผมก็โสดอยู่แล้วหรือว่าผมไม่โสด เมื่อกี้ผมได้เหมือนเสียงท้องร้องหรือว่าเสียงน้องผมตื่นแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ใช่แล้วโอ้ยร้องเพลง ไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ยเล่นเกมกับร้องเพลงไปด้วยโอ้โห อืม ตุมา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 จะมาตุลาตุลาตุลา อืมติดกอง แล้วที่แขวนของเพลง โอ้ย เจ็บที่โอ้ยเจ็บที่บงหูเจ็บตัวแค่แต่ละตัวไม่มีหู เจ็บที่บองหูว่าโดน โดนล่อลวง โอ้ยไง โอ้โห อ๋อนั่นไงรอดไหมเนี่ยอืม อืมอืม อืมกระโดดหนีแล้วกระโดดไม่ไหวแล้ว โอ้ยลอย กติ๊กติ๊กเดะเดะเดาตัวเตอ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 อะไรตึนตึนตึน อ๋อหนึ่งครับ แป้งผมเหลือหรือเปล่าเช็ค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 ก็ไม่มีแป้งแล้ว มามาลุ้นกับผมอีกครั้ง อียอ ไม่ ทำไมทำแบบนี้กับผมได้ โอ้ดูครับของแบบว่าแบบ ของดีขนาดนี้ ก็เลยบอกว่าไม่ห้าหรอกอีอี บังออด บังออดไม่ให้ผมเหรอ สิกินบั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 น อามาสีโปเตเกอร์เลเตอเตอ โจโจโอ ตึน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  ตึนตึนโอ้ยร้องเพลงหรือจะร้องเพลงหรือว่าจะมาเล่นกันแน่ เฮ้ยเมื่อเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงเฮลมีเสียงเด็กผู้หญิงนะ Help me เสียง Help me บอกว่าอ่าถ้าเกิดได้ยินเสียงมันผมแล้วก็ข้างบ้านผมแหละ ถ้าเกิดแบบว่าเพื่อนๆหรือพี่ๆเห็นเพื่อนๆหรือพี่ๆนั่นแหละมาเห็นเสียงแบบนี้ ถ้าเกิดได้ยินเสียงผู้หญิงร้อง Help me ก็ข้างๆบ้านผมแหละอืม อ่าอะไรไปไปไหน ไป ไป โอ้ระเบิดซะแล้วตัวตีฉันตั้งใจอ่ะอี อืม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 โอ้ยผม ตึนตึนตึน ตึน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 กลับไปดูคนนั้นใหม่ดีกว่าชอบ ผมชอบอ่ะผมชอบตอนที่จิตอ่ะที่ รันสงสัยคนนั้นว่า ชินิจิอ่ะ ผมชอบมากตอนนั้นเลยตอนแรกๆที่ผมดูโคนันนะ ผมเกิดทันการ์ตูนโคนัน ผมต้องไปดูใหม่ครั้งหนึ่ง เพื่อความสนุก แล้วผมมา บอกแนวกับแนวแนวเอ้ยบอกการ์ตูนหรือว่ามาเล่นเกมกันแน่ปะปะปะ โอ้โหพูดแบบนี้ไปเล่นห้องเดียวดีกว่าไหมเนี่ยเออไม่ใช่ละ เอ้ากองไม่กองฉันแต่กองไม่ดีก็ไม่เป็นไรหรอกหรือเปล่า เอาตังค์ก็ดีเนาะ เฮ้ยอืมโม เออฉัน ทำถูกทำผิดแล้วเวลอัพแล้วหา น้ำตา จะไหล ยอมเสียใจตัวเธอ ว่าจนที่ดี เอองั้นผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดซับกันด้วยนะครับ และอย่าลืมช่องของคุณฟิล์มด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับ จุ๊บจุ๊บ